นี่ปลาที่ขาย มาร้านค้านะครับ ใส่ถุง มาขายนะครับ มาขาย มาขาย เลือกแต่ปลาสดๆนะครับ เลือกแต่ปลาสดๆมาขาย อ๋อแต่ปลาสดๆนะครับ อ๋ออย่ากระโดดหน่อย
ไม่ห่วงถ่ายนะ ก็ถ่ายทีเดียวแค่นั้นแล้วแม่นี่
อะไรนะ
จะถ่ายไปทางไหน ถ่ายไปขายออนไลน์นี่
แล้วถ่ายเก็บไว้ดู ถ่ายเก็บไว้ดู เก็บไว้ดูเล่นเด้ อ่ะลองชั่งดู เดี๋ยวไปชั่งอีกแล้ว อ่ะ2 โล 2 โล 7เอามาดู มาดู
น้องเก๋ก็ดูได้ด้วย
เอามาดูมาดู
ถ่ายด้วย
ถ่ายเห็นแล้ว
2 โล 7
2 โล 7โอเค2 โล 7 2 โล 7อะไร 100
7 ขีดกับ35 บาท
โอเค 135ครับ นี่นะครับ 135จานนี้ก็ได้แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ ขายปลาช่วงโควิด